เซนจิโร่จะทำยังไงเมื่อเจอขุนนางท่านหนึ่งมอบของขวัญให้ ถ้าเขารับขึ้นมาก็ต้องให้สิ่งตอบแทน แต่ถ้าไม่รับก็จะสร้างความอับอายแก่ขุนนางคนนั้นมากๆ เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมต่อ NEKO MIMI จะมาสปอยเนื้อหาชีวิตขั้นสุดของสุภาพบุรุษแมงดาฉบับมังงะตอนที่ 7 ความเดิมตอนที่แล้วเซนจิโร่ได้รับการสอนเรื่องเวทมนต์จากออกทาเวียมาเก็ตทั้งมารยาทเอ่ยและการใช้เวทเอ่ยซึ่งเธอคนนี้เนี่ยแทบจะเป็นต้นแบบของกุลสตรีต่างๆเลยก็ว่าได้ แต่พอเธอสอนเซนจิโร่เสร็จก็มาพบใครคนหนึ่ง แต่ก่อนจะเข้าเรื่องสำหรับใครที่ชอบการสปอยเนื้อหาของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ให้ไปถึงต่างโลกเลยและกดติดตามด้วย ถ้ากดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปใหม่ๆ และท่านสามารถซื้อมังงะเรื่องนี้ได้ที่ Phoenix Next โอเคเข้าเรื่องชายแก่ที่ออกทาเวียให้เข้ามานั้น คือสามีของเธอมีนามว่าเอิร์ธมาร์เก็ตนั่นเอง เขาก็ขอโทษเมียที่ไหว้วานไปสอนเซนจิโร่อย่างกระทันหัน ออกทาเวียก็นอบน้อมสุดๆ ไม่หรอกข้าได้รับหน้าที่สอนบุคคลสูงส่งข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง จากนั้นเอิร์ธมาร์เก็ตก็ถามอุปนิสัยของท่านเซนจิโร่เนี่ยเป็นคนยังไง ออกทาเวียก็อธิบายว่าท่านเซนจิโร่นั้นเขาเป็นพวกอนุรักษ์นิยมที่ไม่มีความทะเยอทะยานเลย ให้ความรู้สึกเป็นคนที่ไม่เลวเลยนะข้าคิดว่าเป็นบุคคลที่ใฝ่รู้ไว้เนื้อเชื่อใจได้ เมื่อเอิร์ธมาร์เก็ตได้รู้ถึงนิสัยของเซนจิโร่ปุ๊บ แต่เขาก็ไม่รู้จะส่งหญิงแบบไหนดีให้เป็นนางสนม เขาจึงปรึกษากับภรรยาตนเอง แต่ออกทาเวียก็หลุดขำแบบผู้ดีนิดนึง พร้อมทั้งเตือนสามีว่า ขี้ <laughs> กูจะขำยังไงไว้ให้ผู้ดี แม่ขำแบบผู้ดีขำยังไง ขำไม่เป็นว่ะ เตือนสามีว่าอย่าทำแบบนั้นจะดีกว่า เพราะท่านเซจิโร่เป็นคนที่รักราชินีออร่าอย่างแท้จริง ต่อให้ส่งนางสนมไปก็ไม่มีจุดยืนในราชวังหรอก เอิร์ธมาร์เก็ตได้ยินก็ไปไม่เป็นเลย ซึ่งพี่แกก็คิดว่าไม่มีผู้ชายไหนหรอกที่สามารถรักออร่าได้จริงๆ ถึงแม้ว่าสตรีคนนี้จะมีความกล้า แต่มันก็ต่างจากออกทาเวียอย่างสิ้นเชิง ที่สุภาพเรียบร้อย คือในเรื่องเนี่ยเขาก็จะพยายามอธิบายว่าหญิงอย่างออกทาเวียนี่แหละคือฮอตสุดๆแล้ว แต่ด้วยออร่ามีนิสัยกล้าหาญแบบผู้ชายไง ไอ้เจ้าเอิร์ธมันก็เลยเสียดายที่ออร่าดันเกิดเป็นผู้หญิงอะไรประมาณนั้น และเมื่อเอิร์ธส่งนางสนมไม่ได้ เขาก็ไม่จำเป็นต้องลงเล่นเกมที่มีความเสี่ยงต่ออำนาจเขา เขาจึงตัดสินใจทำหน้าที่ตนเองให้ดีที่สุดจะดีกว่า เพราะอำนาจที่มีอยู่ตอนนี้มันเพียงพอแล้ว แต่พี่แกก็อดสงสัยไม่ได้ อะไรทำให้ท่านเซนจิโร่ถึงรักออร่าได้ พี่แกก็งงมากๆ สงสัยสุดๆ แต่ผมเฉลยให้ละกันหน้าอกออร่านั่นไง บึ้มคือเรือ ทีนี้มาที่ออร่ากันบ้าง ตอนนี้เธอได้มาดูการซ้อมของกองทัพว่ามีความพร้อมถึงไหนแล้วหลังผ่านสงครามครั้งก่อนมา ซึ่งนายพลปูโยนก็ฟื้นฟูทัพได้อย่างรวดเร็วเลย แต่เขาก็ยกเครดิตความดีความชอบให้แก่ผู้ดูแลโชลิวด้วย โชลิวก็คือไอตัวไดโนเสาร์นั่นแหละ ออร่าทราบดังนั้น เธอก็จะเพิ่มงบประมาณในกองทัพให้ พอพูดเรื่องงบประมาณจบ ปูโยนก็พูดถึงน้องสาวตัวเองเลยว่า เธอกำลังรอการมาของท่านเซนจิโร่อยู่นะ คือพี่แกเนี่ยยังไม่ยอมแพ้เรื่องส่งน้องสาวไปเป็นนางสนมไง ก็เลยจะดันเรื่องนี้ให้ได้ ออร่าก็เลยจะรับฝากไปบอกสามีให้ละกัน เมื่อเวลาผ่านไปและแล้วก็ถึงเวลาจัดงานเลี้ยงค็อกเทลตอนกลางคืน โดยงานเลี้ยงตอนกลางคืนนั้น ถือว่าใช้เงินจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว โดยความที่โลกนี้ไม่มีไฟ ไม่มีแก้ว ภาชนะต่างๆทำมาจากเงินทั้งสิ้น ขนาดพรมในงานยังใช้คนทอถึง3รุ่นเลยทีเดียวกว่าจะทอมาได้ และที่สำคัญโต๊ะวางของยังใช้ไม้ทั้งต้นเลย เรียกได้ว่านวัตกรรมที่นี่ช้ากว่าโลกปัจจุบันมาก ค่าใช้จ่ายจึงโคตรจะแพงเป็นธรรมดา ซึ่งในงานก็จะเป็นการพบปะพูดคุยคบค้าสมาคมของชนชั้นสูง และมันก็ถือเป็นโอกาสการแสดงอำนาจของราชวงศ์คาปัวไปด้วย ออร่าก็พาเซนจิโร่ไปรู้จักขุนนางต่างๆมากมาย แต่เซนจิโร่ก็จำชื่อไม่ได้สักคน มันเยอะเกิน พี่แกก็คิดในใจเอานามบัตรมาไม่ได้หรือไง สุดท้ายแล้วตัวเขาจะค่อยๆทำมันไป ซึ่งในขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกัน ก็มีบุคคลสำคัญอีกสองคน คนนั้นก็คือสามีของออกทาเวียมีชื่อว่าเอิร์ธมาร์เก็ตนั่นเอง เซนจิโร่ก็ทักทายเอิร์ธนิดหน่อย ภรรยาเจ้าช่วยแนะนำการสอนข้าได้ดีเลยนะ เอิร์ธก็ตอบเป็นเกียรติมากที่ได้รับคำชม ทั้งสองฝ่ายก็ตอบโต้กันไปมา แต่จะเป็นออร่าซะมากกว่าที่ตอบสนทนา เพราะเซนจิโร่ยังไม่รู้เรื่องมารยาทมากนัก อาจทำให้เสียมารยาทจนขุนนางไม่พอใจได้ ซึ่งเป้าหมายที่ออร่าเอาเซนจิโร่มางานนั้น เพราะว่าให้ขุนนางคนอื่นๆเห็น ว่าเธอไม่ได้จำกัดอิสรภาพของสามีนะ ข่าวลือในขุนนางจะได้หายไป พอพูดคุยเสร็จเซนจิโร่ก็มาสูดอากาศข้างนอกสักแป๊บแล้วก็เข้าไปใหม่ ซึ่งขณะที่เขาเดินเข้างานนั้น เขาก็คิดว่าคงไม่มีใครหรอกที่มากล้าทักทายเขาก่อน เพราะที่แห่งนี้ผู้ที่ยศน้อยกว่าทักทายผู้สูงกว่า ถือเป็นขาดความเคารพเป็นอย่างยิ่ง คนที่สามารถทักเซนจิโร่ได้ก็มีแค่เชื้อพระวงศ์หรือไม่ก็นายพลเท่านั้น และถ้าไม่มักใหญ่ใฝ่สูงจริงๆ เขาก็จะไม่ทักด้วย เซนจิโร่ก็คิดว่าคงไม่มีใครมาทักเขาหรอก แต่ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่ามันมีคนทักเซนจิโร่ต่อหน้าขุนนางจริงๆ คนคนนั้นก็คือนายพลปูโยนกิเลนนั่นเอง เซนจิโร่เห็นปูโยนตัวจริงก็ตกใจพอสมควร ออร่าเองก็เคยเตือนเซนจิโร่ไว้บ้างว่าเขาคนนี้เป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงระวังระวังไว้และเคยเป็นตัวเลือกสามีมาก่อนด้วยเซนจิโร่ก็ถามเจ้ามีธุระอะไรปูโยนก็บอกว่าข้ามีของมามอบให้จึงทำการเสียมารยาทเรียกออกไป ซึ่งเซนจิโร่ก็คิดว่าปูโยนเนี่ยจะเอาตัวอย่างมาให้ดูก่อนแต่ปรากฏว่าพี่แกเอาของจริงมาให้เลยสิ่งนั้นมันคือธนูนั่นเองและการที่ปูโยนเอาของมาให้เลยนั้นถ้าถูกปฏิเสธกลางงานแบบนี้ต่อหน้าผู้คนไม่ใช่แค่สร้างความอับอายแก่ตัวเขาแต่อาจหมายถึงเสียชื่อเสียงไปเลยก็ได้ที่บังอาจไปเสียมารยาททักราชวงศ์ก่อนอะไรแบบนั้นแต่กลับกันถ้าเซนจิโร่รับมาก็ต้องให้ของตอบแทนด้วยเช่นกันเรียกได้ว่าโมเมนต์แบบเนี้ยปูโยนมัดมือชกเลยทีเดียวเสียก็เสียออร่าที่มัวกำลังคุยกับขุนนางเธอเห็นก็อยากให้เซนจิโร่ปฏิเสธไปซะแม้ว่าปูโยนจะอับอายก็ตามและเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เซนจิโร่จะตัดสินใจทำยังไงก็ต้องติดตามกันต่อตอนที่ 8 และนี่ก็เป็นเนื้อหาสุภาพบุรุษแมงดาฉบับมังงะตอนที่ 7 สำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า Plunge Ultra